อันนี้ อ่ะ นี่ นี่อะจึ๊กมานี่มานี่มานี่ ฮะฮะ เออ นั่นไงหนูชนะไหม อ่าฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะ นี่เป็นไงล่ะเอ้ย เออเออเอ้ยพี่ขี้โกงนี่นี่หยิบไม่ได้สิ เออเอ้ยไปไป <laughs> ไปสิ นี่เนี่ย รถแสนสวยของฉันรถแสนสวย เอาตรงนี้ก็ได้อ่ะเอาไป เย้ชนะแล้ว เอ๊ะ อ้าวสวัสดีจ้า นี่มิคูมีคนมาหาสวัสดี สวัสดี นี่ไปสวนสาธารณะด้วยกันไหม โอเคไป แล้วหนูล่ะ เอาไปสิ ไปก็ได้ เย้ โอเคเอากระป๋องมาเลย จะเล่นเตะกระป๋องกันนะ เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ ยิงชุบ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  เย้ชนะแล้วเอาล่ะฉันจะเป็นคนเตะแล้วนะไอชุบ ไปกับไม่ได้นะเลนแล้วเขาพวกเราหาที่ซ่อนที่ซ่อนเร็วๆๆที่ซ่อนตรงไหนดีเนี่ย อยู่ไกลจังเลย ตรงไหนฉันเจอแล้ว โอเคต้องหาคนก่อนว่าอยู่ตรงไหนอ๋อ นั่นแน่ฉันเจอคนหนึ่งแล้วโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ โอเค รอดแน่โอ้ สวัสดีเรรุ สวัสดี เฮ้ยฉันจะหาที่ซ่อนไม่เจอเลย เจอคนหนึ่งแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหอบเลย โอ้ยน่าเบื่อจังเลย โอเคต่อมาก็เหลือแค่มิคุ เอาไงดีเนี่ย น้องลอยตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่เป็นคนหลอกล่อเองฮะจะดีเหรอคะพี่เฮ้ยย่า เฮ้ย สวัสดี เอ๊ะฉันอยู่ตรงนี้ ฮะ เฮ้ยมิคุอยู่ตรงนั้น เรียกง่ายๆแบบนี้เลยเหรออยู่ไหนแล้วเนี่ย หรือว่าสวัสดี <laughs> มาวิ่งแข่งกัน ชึบ พร้อมแล้วนะ1 2 3ไป ยู เฮ้ยจะต้องชนะให้ได้อะชืดเบรกย่า อุ้ยเธอวิ่ง slowly มากหยุดอะชึบไม่หยุดง่ายๆหรอก <laughs> ฮ่าจะต้องชนะแน่ๆไม่มีทางนี่เอานี่ไป อะไรเหรอ นี่อันที่เธอชอบมานาน ไง ว้าวอันนี้โอ้สุดยอดโอ้โหอันนี้ไม่ได้เลยเลยเย้ฉันชนะแล้ว เหมือนได้ยินว่าพี่มิคุแพ้แล้วเหรอทำไงดี อ๋อ เย่เย่ได้ของชอบด้วยต่อมาก็เลยแค่น้องมิคุเอ๊ะ อยู่ไหนเนาะเมื่อกี้ อ๋อเฮ้เฮ้คิดเหรอว่าแกล้งทำเป็นหมาแล้วฉันจะหลงเชื่อน่ะเนี่ยมานี่ ฮ่าฮ่า จะแกล้งเป็นตัวอะไรฉันไม่เชื่อหรอกแนวเป็นเพราะเนี่ยอ้าว เฮ้อหมานี่นะโอ้ย่าดีนะคะ ตะลือตื้อตื้อเลยอะ เอวิ่งเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ามาเร็วเร็วเร็วใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว หนูใกล้ถึงแล้วโอ๊ยสะดุดค่ะเจ็บจังร้องไห้หนักมากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องกล้าหาญ เฮ้ยฮะฮะ เดี๋ยวนะ โอ๊ย อ๋อตายแล้วลอยไปไหนแล้ว โอ๊ย ตายแล้วค่ะเฮ้ยใครมาเตะกระป๋องใส่โดนหัวฉันเอือเงี้ยนะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ นี่น้องอย่าทำอย่างนี้นะนี่ไม่ดีเลยนะเนี่ยอย่าที่หลังอย่าทำอย่างนี้นะ หน่อยแน่อยู่บ้านบอกให้อยู่บ้านดูแลน้องไงล่ะ ขอโทษค่ะแต่ว่าเจ๋งใช่ไหมคะพี่นี่ที่หลังนะ อ๋อ โอเคจ้าโอเคงั้นพี่ให้อภัย ค่ะ จบไปแล้ว